สามแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าทุกๆทีมนะครับทุกๆวงดนตรีก็สร้างความโอ้โหเรียกว่าอลังการมากๆเลยนะครับทำให้แผ่นดินมขของเราตรงนี้นะครับขนลุกไม่หายครับเชื่อว่าทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่ตรงนี้ก็ เห็นเหมือนกับที่ผมเห็นเช่นเดียวกันครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกสักครั้งครับผม ครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับได้ให้ข้อเสนอแนะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคณะกรรมการด้านการแสดงและกันครับครูเบิร์ตครับอ่าครับผม
งั้นเดี๋ยวขอเวลาคุณครูทั้งสองท่านมาที่ครูเบิร์ตคนเดียวเลยนะ อันดับแรกเลยก็คือเห็นไหมครับว่านำเสนอคำว่าภูมิทัศน์เพื่อการแสดง เป็นตัวอย่างโรงเรียนที่ใช้ภูมิทัศน์เพื่อการแสดงได้ดี มีทั้ง foreground background หมายถึงพื้นหน้าพื้นหลัง ใช้พื้นที่เชื่อมโยง เล่าเรื่องสื่อสารให้พวกเราได้ดีมาก เนี่ยมีเวทีแบบเนี้ยเราใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ คราวนี้ก็มาดูในเรื่องของเพลงแรกนิดนึง ก็คือเข้าใจนำเสนอในจุดนี้ก่อน นำพาอารมณ์ผู้ชมไปให้กลมกล่อมกลมกลืนไปกับอารมณ์ของความรักนะ ใช้องค์ประกอบศิลป์ได้ดีในเรื่องของสีนะ สีฟ้าแทนของท้องอาสายน้ำสีเขียวแทนสวนส้มโอนะครับ มันก็มีความสวยงามมากเลย จัดวางดีเล่าเรื่องดี ดึงอารมณ์คนดูเข้าไปในช่วงแรกและอันนี้ดี มีข้อผิดพลาดเห็นนิดหน่อย แต่ครูมองว่าแก้ปัญหาได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะส้มโอกระเด็นแล้วเลยต้องวิ่งถือมือเปล่า หรือสะดุดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูมองว่าแก้ปัญหาได้ดีนะครับ ต่อมาในเพลงที่สองโอ้โหเชื่อมโยงดีมาก เอาสายน้ำมาเข้าแล้วก็เทิดพระเกียรติท่านได้ดีมาก ชุดนักร้องสวยนะครับ การสื่อสารดีคนดูเข้าใจนะครับ ถึงจะมีเวทีว่างในบางช่วง แต่ว่าด้วยดนตรีแล้วก็ทุกอย่างมันส่งกันมันช่วยกันนะครับ มีนิดหน่อยมีผิดคิวตอนถือเครื่องสูงนิดหน่อย แต่ก็ เปลี่ยนตัวเองได้ด้วยความเขาเรียกว่าสตินะเนี่ยแหละเสน่ห์ของการแสดงสดมีอะไรเกิดขึ้นเราต้องใช้สติและแก้ปัญหามันให้ได้นะครับ คราวนี้ก็มาเพลงที่สามโอ้โห คือมันแก่นแก้วมากอ่ะมันเปรี้ยวมาก มันแรดมาก คำว่าแรดนี่คือชอบนะ แก่นเซียวเปรี้ยวซ่ามากแล้วมันน่ารักนะครับ ก็มีนิดหน่อยหัวหลุดบ้างอะไรบ้างแต่ฉันไม่สะพรึงมันอยู่ที่การส่งออกการสื่อสารนะ องค์ประกอบศิลป์ดีมากนะครับ เอาใจคนดูไปเลยนะครับ แล้วก็อิงเธอเปลี่ยนชุดได้ไวมาก เปลี่ยนชุดได้เร็วมาก ตอนจบเปลี่ยนได้อีกโอ้โหไวมากเลยนะครับ ปิดดีปิดท้ายด้วยประทับใจคนดูเข้าใจทั้งสามส่วนสี่ส่วนเนี่ยดึงอารมณ์คนดูมาหมดเลยนะครับ เล่าเรื่องได้ดีกลมกล่อมกลมกลืนมาก ก็ฝากไว้สุดท้ายแล้วกัน เต็มร้อยให้เท่าไหร่ดีนะ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณครูเบิร์ตด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับงั้นขออนุญาตไปกันต่อที่คณะกรรมการด้านดนตรีนะครับอาจารย์หนูมิเตอร์ครับผม
สวัสดีครับเด็กๆมาจากนครปฐมนะก็มาไกลพอสมควรนะ ก็ เรามาดูกันเรื่องของนักดนตรีวงนี้แล้วกันนะนักดนตรีวงนี้เป็นวงใหญ่ทีเดียวนะครับ ภาคเครื่องเป่าเนี่ยทั้ง woodwind ทั้ง brass เนี่ยเป็นสี่คูณสี่ใช่ไหมลูก มาเต็มนะครับแล้วพร้อมกับแถมฟลุตมาอีกหนึ่งคนนะครับ ความโดดเด่นเดี๋ยวครูจะแยกเป็นสองอย่างนะลูก ระหว่างเพลงช้ากับเพลงเร็วเพลงช้าเด็กๆทำได้ดีมากเด็กๆทำได้ดีเพราะว่า เขาเรียกว่ามีมิติมิติของดนตรีในการใช้เครื่องดนตรี ประกอบกับการแสดงนะครับเราเรียกว่าบรรยากาศสร้างบรรยากาศได้ เรียกว่าเรียกว่าดีเลยฟังแล้วมันใช่เลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่น เสียงฟลุตถ้าเกิดเป็นฟลุตฟลุตนี่ก็จะพอเป็นภาคจีนเนี่ยก็จะใช้แทนตีจือใช่ไหมครับเป็นตีจือของ ขลุ่ยผิวนะครับแล้วก็น้องคนที่ตีไซโลโฟนนอกจากจะเล่นไซโลโฟนแล้วยังเล่นขิมได้ดีอีกไม่มีใครเห็นนะลูกแต่ครูรู้ว่าหนูเล่นขิมใช่ไหม ดีฝีมือดีลูกฝีมือดีนะครับต้องขอชมเชยเป็นนักดนตรีที่มีฝีมือดีนะครับ เสน่ห์อยู่ที่การใช้เครื่องดนตรีได้ถูกต้องตามอารมณ์เพลงนะครับส่วนข้อผิดพลาดมีอยู่นิดเดียวในเรื่องราวของเพลงเร็วนิดเดียวตรงไหนทราบไหมลูก ตรงที่มือกลองเป็นจังหวะดิสโก้ เด็ก หนูจะช้าไปนิดนึง timing มันเรื่องเป็นเรื่องของ timing จังหวะมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอตรงช่วงที่เป็นดิสโก้เนี่ยมันจะช้าไปนิดนึง นะครับรู้ใช่ไหมว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงดิสโก้มันแยกเป็น groove อยู่แล้วใช่ไหมฮะนะครับแต่เสน่ห์อยู่ที่ตอน unison unison ที่เล่นพร้อมกันอันนี้เยี่ยม unison นี่เป๊ะเลยฟังแล้วแบบเออใช่เลยมันเป็นวงเดียวกันมันมาด้วยกันมารถคันเดียวกันซ้อมด้วยกันมันต้องแบบนี้เราถึงเรียกว่า unison ก็ถือว่าทำได้ดี เรียกว่าไม่แพ้วงที่ผ่านมาแล้วกันลูกขอให้โชคดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์สั่งสรรค์เรืองศรีหรือว่าคุณครูหนูมิเตอร์ครับผมและต่อด้วยอาจารย์ท่านสุดท้ายนะครับกรรมการด้านขับร้องครับอาจารย์พงศักดิ์ถนอมใจหรือว่าอาจารย์ตะครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องๆจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับ สำหรับนักร้องนะครับ เพลงช้าร้องดีมากนะครับเพลงเร็วก็ร้องสนุกนะครับเทคนิคดีนะครับแล้วก็ที่ชมมากๆคือเรื่องของ dynamic อันนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็แม่นทำนองทั้งโน้ตตัวสูงตัวต่ำก็ ขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปครับขอให้โชคดีครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ตะมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้ง สามท่านเป็นอย่างสูงเลยครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอีกสักหนึ่งรอบครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ครับเดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณนะครับ เกี่ยวกับเก็บอุปกรณ์นะครับ หลังจากสิ้นเสียงนะครับ นับเลขหนึ่งเมื่อไหร่ก็สามารถเริ่มเข้ามาเก็บอุปกรณ์ได้เลยครับ มีเวลา ห้า นาทีนะครับและ